ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสีสาย
สวัสดีครับ ครูหลุนวันนี้มาตกปลาครับวันเสาร์นะครับวันนี้มาช่วงบ่ายนะครับตกปลาหมายเดิมครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับมีเบ็ดมา4 คันเหมือนเดิม นะครับ มีพี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่ นะครับขนมปังครับพี่ใหญ่ผมตามฟาร์มเฮาส์ครับวันนี้ พี่รอง รับเหมาไส้เดือนครับ1 คัน ครับชายกลางครับแล้วก็น้องเล็กขนมปังฟาร์มเฮาส์หมดเลยนะครับ เดี๋ยวติดตามครับเดี๋ยวเอาเบ็ดลงน้ำกันนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ครับวันนี้คันไหนจะหมานครับบอกง่ายคันไหนสิหมานนะครับนะบอกอีสานเลยดีกว่า คันไหนสิหมานนะครับมาเบิ้งครับเบ็ด4 คันครูหลุนตกปลาเจ้าพระยาคือเก่าครับเอาเบ็ดลงน้ำครับ คันแรกครับ พี่ใหญ่ลงก่อนเลยครับคันแรกครับ ไม่ต้องควงไก่ครับน้ำแห้ง คันสองครับ พี่รอง ใส่เดือนครับรับเหมาใส่เดือนท่านเดียว ใกล้ใกล้ใกล้ เพื่อมีปลาดุก ปลากด ต่อไปครับ ชายกลางชายกลาง แล้วเบิ่งชายกลางได้ป่ะเนี่ย อีสานผสมไทยด้วยครับมันนี่ว่า น้องเล็ก <laughs> น้องเล็กน้องเล็กน้องหลามูครับนี่ น้องเบิ้ง ลมแห้งครับตามไปแห้ง4 คันครับมารุ่นคันใดสีหมานนะครับ พี่ใหญ่ พี่รองใช้กลางน้องเล็กเอาเบิ่งเดี๋ยวใส่กระดิ่งให้เขากัน กระดิ่งหายไปอันนึงครับเหลือ3 อัน เราเป็นยัง3 อันก็ใส่ได้ลองเบิ่งครับคันใดสีหมานนะครับลองเบิ่งหลังจากลงเบ็ดเรียบร้อยครับ นี่บรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาครับวันนี้น้ำไหลแรงครับ สะพานภูมิพลหม่องเก่าครับหมายเก่าครับ7 โล 2 3 โล 5ครับหมายเก่าเลย ครับน้ำแห้งครับน้ำสวยอยู่แต่น้ำแห้ง นะครับสวยอยู่สวยอยู่ แต่ลือแล้วโทรไปแบบว่านมาไปปลา4 โลกว่าแล้ววะโอ้ยอดบ่ได้ดอกมื้อนี้เฮ็ดงานแล้วมาเลย วันเสาร์ครับมาผ่อนคลาย คือเก่าครับผ่อนคลายคลายเครียด เฮ็ดแต่งานเอกสารหลายเครียด มาเบิ่งครับมาลุ้นครับคันใดสิหมานครับ4 คันมาเบิ่งเด้อ มีดึงครับมีดึงครับ พี่ร้องพี่ร้อง พี่ร้องกับน้องเล็กครับมาลุ้นครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ปลาอย่างไม่รู้ครับแต่ดึงแห้งอยู่ ดึงแห้งอยู่ครับดึงแห้งอยู่ ต้องดึงให้เบิ้งครับ รุ่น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 มารุ่นครับพี่น้อง ลมมันแห้งครับลมมันแห้ง รุ่นรุ่นรุ่น ถึงลงเบ็ดเสร็จครับกินเลย ครับดึงเลยครับลองมึงเด้อ เอาเงี้ยไปกินซื้อครับมันไม่ติด <laughs> เอาไหมเอาไหม เอาไหมครับเอาไหม มันเอาเงี้ยผมไปกินซื้อ ใส่เดือนครับตัวนี้ครับใส่เดือนใส่เดือนกับคุณไปจากบ้านนะครับ เอาไหมเอาไหมรุ่นครับรุ่นไหม แม่เสียดายเอาไหมเอาไหม นี่ปลาตอดปลาตอด เดี๋ยวพวกข้างนี้กัน ปลาตอดครับปลาตอดพี่ไง มาเบิ่งครับปลาตอด ตอดสองอันเลยครับสองอันเลย มาลุ้นครับว่าจะเป็นสายยูหรือสวาย รุ่นครับรุ่นครับ ใช้กลางใช้กลาง ยังไงก็ตอดครับ ปลาขึ้นแล้วปลาขึ้นอยู่ รุ่น โอเคครับมันตอดได้ซื้อนี่ก็มีแห้งละ เดี๋ยวรอรุ่นครับ น้องเล็กน้องเล็ก เห็นไหมครับเอา โอ้ย เบาแล้วแบบนี้ มันรุ่นครับแม่นะแม่ เบาเบา โอ้ย โอ้ย ตัวน้อยครับปลา สังขวาด แต่จะแมนครับตัวน้อยก็เอาครับนะกูรุดหนึ่งแต้มครับวันนี้ ปลาสังขวาดครับ โอเคครับ ดึงบักแห้งนึง ครับ สังขวาดครับ ตัวใหญ่ตัวไหนโอเคครับพอได้
ครับ
เจอของใหญ่แล้วครับ
มา ปลาดุกปะเนี่ยโอ้โหเห็นหัวแล้ว
ปลาดุกเลยครับ โอ้ปลาดุกไซส์สวยครับไซส์สวย
ขึ้นมาไอ้สัตว์แม่งเป็นแผลครึ่งตัว
โอ้ย โตมานั่น
เอาได้อยู่ได้อยู่
โอ้โลได้นะ โลได้เปล่า
ครับ ได้อยู่ครับ
โลมาครับโล
จะบายมึงหย่อนลงเลย
เอ็งต่ำลงไปดิ
เอาหย่อนลงไปเลย
ต่ำดิ
ทีม
เฮ้ย
เรียบร้อย
โอ้แว่นหล่น
แว่นอยู่ไหนอ่ะ
ไปขึ้นไป ขึ้นไป
เห็นมาแล้ว
ยังไงสวิงอันนี้สวยไหม
เรียบร้อยครับปลาดุก เดียเนี่ยสี่รอบแล้วครับ โอ้ละเงึดหลาย ปลามันนี่มันเป็นยังไงวะไอ้คุณเอาให้ได้เด้อ เฮ้ยพี่ใหญ่ลุย พี่ใหญ่ลุยพี่รองลุยเอาให้ได้ น้องเล็กลุย เอาให้ได้ครับ น้ำสวยแล้วน้ำไม่ค่อยไหลละ ถ้าคุณน่ะลื้อแล้วก็ตกอยู่เด้ ที่ไปเบิ่งเราได้ ปลาดุกมาตัวหนึ่งเมื่อกี้นะครับ ตัวใหญ่เติบอยู่เป็นโลครับ อากาศก็ดีครับลมก็ดี เอ้ย น้ำมันหลากครับ มันเลยป่ามันหลากหลาย มารอลุ้นกันต่อครับต้องเอาให้ได้ มีอาการครับมีอาการ พี่ไงครับพี่ไงมีอาการ พี่ไงครับพี่ไง พี่เลย เอารอรุ่นครับรอรุ่น ไม่หยอกก็ซื้อบ้าเอาเลย สีได้เมื่อกี้นี่บัทันครับ ไม่ได้บัทัน ดึงเลย ดึงไอ้พี่น้องเบิ่งสักหน่อยเว้ยเนาะ ได้เดียวนึงแม่ เอาเลย ครับลองดึงมั้งครับ โอ้ยอย่างง้ออะไรเนี่ยโอ้ โอ้แมน บ่ได้ครับ เอาไหม พวงไว้ไหมครับเอาให้ได้ครับมันนี่ บ่ยอม เอา เฮ้ย หลอกกันวะปาด ลำใหญ่แท้ ขนตู้คอนเทนเนอร์ครับเต็มเรือเลย ไงแดกครับ ไม่หน่อยได้ครับนี่ สนามฟุตบอลหนึ่งบุหรี่มั้งนะ ดึงครับ อุ้ย โอ้ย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  ปลาดึงปลาดึง มาแล้วครับ มาแล้วครับได้ดึงแล้วครับ ดึงครับ ไงบ้าเนาะ เตะขากล้องเมื่อกี้นี่ <laughs> เตะดึงเลยครับพี่น้อง อุ้ยอย่างวะ อย่างวะ เอ้ยโอ้ปรากฏเลยวะ ปรากฏพี่น้องปรากฏกินขนมปังว่าเมา ปรากฏทะเลกินขนมปังครับพี่น้องเมืองเพียง ผมเลยงึดหลาย เตะขากองกี่เบ็ดเนิบเลยเอาโอเคครับหนึ่งแต้มครับปรากฏทะเล เอ้ยเมื่อย ตัวใหญ่วะ ออดออดออดเพิ่นวะ ปรากฏทะเลครับปรากฏทะเล ปลาดึงนะครับ ปกติ <laughs> เดี๋ยวลองเปลี่ยนเหยื่อดูครับ เอาให้เป็นไส้เดือนให้หมดเลย เพราะผมว่าปรากฏเข้า ผมไม่ได้ดึงนะ วางไกลครับไส้เดือนต้องวางไกลลองดู มืดแล้วครับ น่าจะสุดท้ายแล้ว ลองเป็นไส้เดือนนะครับลองดู เปลี่ยนหมดเลย เห็นหัวไปมันสิบ่ได้เนาะไส้เดือนนี่ ลองเบิ้ง มา เตรียมไปใส่เดือนไปแล้วครับเดี๋ยวผมล้างมือนะ ปลาดึงครับปลาดึงครับ น้องเล็กน้องเล็ก เอาเลย เอาอีกตัวนะ มา มา พี่น้องเอ้ย มาเร็ว มามามา มาอย่างน้อ โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับ มาอย่างนั้นบัดนี้ มาแล้วมาแล้ว ปลากดครับ ปลากดปลากด คุณได้ปลากดอีกแล้วครับแต้มที่สองมาแล้วปลากดปลากด โอเคครับเยี่ยม เดี๋ยวปลดกัน อยู่ผู้เดียวครับมันมืด มันมีคนจับกล้องให้ บอกอีกทีนึงครับ เอาเลย มันมืดมันมืดมันมีคนจับกล้องให้ครับ ปรากฏเข่าเสย เห็นไหม ครับ ปรากฏเข่าครับปรากฏเข่าผมไม่เอาไปใส่เนื้อใส่ก่อน ไฟกับบ่ได้เอามาครับลืม โอ้ปรากฏเข่าไฟกับบ่ได้เอามา มืดเลยบัดนี้โอ้ประเทศไทย สักหน่อยนึงครับสักหน่อยนึง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับมันมืดนะครับบ่ได้เอาไฟมาครับ มืดไปเบิดเลยไม่ได้เอาไฟมาครับนะก็ได้วันนี้ได้ปรากฏนะครับ3ตัว นะครับแล้วก็ปลาสังขวาตัวหนึ่งได้4แต้มครับวันนี้จะโตบ่ใหญ่ตัวน้อยๆนะครับก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งคู่ให้ครูหลุนเด้อสำหรับคลิปครูหลุนครับ เดี๋ยวเมื่อหน้าเดี๋ยวมาเทสคลิปให้เบิ่งใหม่ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปครูหลุน นะครับสำหรับวันนี้ก็โอเคครับสวัสดีครับ